แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับเดือนกันยายน 2565 นี้นะครับเดือนนี้อาจจะมาช้าไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามาแน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นในรอบของเดือนกันยายนนี้นะครับจะเป็นโปรโมชั่นของมีด Gerber Strong Arm นั่นเองนะครับ Gerber Strong Arm ที่ผมมีก็มี3สีนะครับมีสีทรายสีน้ำตาลนะครับสีเขียวนะครับแล้วก็สีดำนะครับโดยราคาปกตินะครับ Gerber Strong Arm จะอยู่ที่600 บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับพิเศษนะครับสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้ครับท่านใดนะครับซื้อ Gerber Strong Arm ในเดือนกันยายนนะครับ 2565 นี้ครับจะเหลือเล่มละ 550 บาทส่งฟรีนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดนะครับซื้อครบ 2 เล่มนะครับจะเหลือเล่มละ 500 บาทถ้วนส่งฟรีเลยนะครับโดยโปรโมชั่นนี้นะครับจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2565 นะครับยาวจนถึง 9 ตุลาคม 2565 นะครับ 1 เดือนเต็มครับเดือนนี้ผมมาแจ้งช้าก็จะยืดเวลาออกไปให้นะครับและในเดือนตุลาคมก็จะมีโปรโมชั่นมาอีกในช่วงต้นเดือนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหรือตัดสินใจมีด Gerber Strong Arm อยู่ครับโอกาสมาแล้วครับย้ำว่าอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าหมดซะก่อนครับสินค้ามีจำนวนจำกัดครับมีเท่านี้จริงๆเลยนะครับตอนนี้สินค้าเหลือเท่านี้ครับสินค้าขาดตลาดไม่สามารถนำเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ก็พี่ๆท่านใดกำลังสนใจหรือมองหามีด Gerber Strong Arm นะครับรอบนี้มีโปรโมชั่นมาให้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวของมีด Gerber Strong Arm ในช่องของผมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับก็สามารถไปดูรับชมรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถดูที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Facebook Line นะครับได้3ช่องทางครับครบๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับแชมป์ขายมีดก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับที่โปรโมชั่นในเดือนกันยายนนี้ครับมาแจ้งช้านะครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ